สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าโอ๊ตมีเรื่องมาคุยให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานของโอ๊ตในอเมริกานะคะณวันนี้เนี่ยถึงวันนี้เนี่ยโอ๊ตเป็นคนทำความสะอาดให้กับ ห้องเช่า Airbnb เป็นยังไงแบบไหนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ ก่อนจะเข้าเรื่องโอ๊ตขอเกริ่น เบื้องหลังเล็กน้อยนะ โอ๊ตมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยโอ๊ตทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดเช็ดกระจก ไปเป็นอาสา อยู่โรงเรียนเด็กอนุบาลเล็กน้อยนะคะแป๊บๆรายละเอียดทั้งหมดเนี่ย มีทำวิดีโอเล่าเอาไว้แล้วหลายปีผ่านมานะเพราะว่าอยู่อเมริกาจนถึงวันนี้13 ปีนะคะ คุณสนใจอยากจะรู้ที่มาที่ไปก่อนหน้านั้น ไปดูไปฟังในวิดีโอที่โบ๊ทเล่าเอาไว้แล้วนะ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าวิดีโอเมื่อก่อนนี้เนี่ยแสงสีเสียงจะยังไม่ปังไม่แจ่มเหมือนทุกวันนี้นะเพราะเมื่อก่อนทักษะเรื่องเทคนิคมีน้อย แต่ความอยากพูดอยากคุยอยากโม้มีเยอะนะคะมีเยอะ ในการทำงานนะ ป้าโอ๊ตจบการศึกษาที่รามคำแหงจากไทยมา วุฒิที่ได้คือปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจสาขาการประชาสัมพันธ์ที่มาที่ไปยังไงเนี่ย ไม่เล่าให้ฟังเพราะว่าเคยเล่าไว้แล้วใน วิดีโอไหนวิดีโอนึงนี่แหละนะ เดี๋ยวถ้าหาเจอก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วกันคุณก็ไปค้นๆดูเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษาหรือก่อนมาอเมริกาทำงานอะไรเนี่ยโพสมีเล่าไว้หมดแล้วนะเพราะว่ามีคนถามอยู่ เป็นเนืองๆก็มีคนสนใจอยากรู้ที่มาที่ไปอยากรู้จักเหมือนกัน มาอยู่ที่อเมริกาเนี่ย มีวุฒิการศึกษาของที่นี่ด้วยนะคะป้าโอ๊ตเรียน2ปี ได้ วุฒิ Associate Degree นะคะ ไม่ใช่ปริญญาตรี เนื่องจากว่า โป๊ตไม่ได้เรียนเพื่อจะมาทำมาหากินเป็นอาชีพนะ โป๊ตเกาะมิเตอร์แน่นหนามาก ความรับผิดชอบเรื่องการเงินค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่นี่โป๊ตไม่มีเลยเพราะมิเตอร์รับผิดชอบหมด เพราะฉะนั้นการทำงานของโป๊ตเนี่ยเป็นการทำงานที่ทำแล้วเก็บอย่างเดียวโป๊ตเริ่มทำงานแล้วก็เก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำก็ เพิ่งจะสัก เกือบเกือบ3 ปีตอนที่ทำที่ Airbnb ที่นี่แหละ ที่เก็บเป็นกอบเป็นกำนะ เมื่อก่อนนี้ทำมาใช้ไปทำมาใช้ไปใช้สุรุ่ยสุร่ายเละเทะเลย เพราะว่า ไม่ได้ทำบ่อยเท่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้ไงทำตามบ้านก็ไปหาบ้านเอาเองอะนะ มาเริ่มเลยแล้วกันนะ โป๊ตหางานยังไง โป๊ตหางานในเว็บ care.com care.com คืออะไร care.com คือเว็บไซต์ ที่หางานทำความสะอาดบ้านหางานพี่เลี้ยงเด็ก หางานดูแลคนแก่ แล้วก็มีอะไรที่ใกล้เคียงประมาณนี้ที่เป็นลักษณะใช้แรงงานนะ แล้วตอนที่โบ๊ทใช้อ่ะโบ๊ทใช้ฟรีแต่เดี๋ยวนี้เขามีเสียเงินแล้วนะ ถ้าใครสนใจก็ไปหาดูเพราะมีวิดีโอเล่าให้ฟังหมดเลยนะคะ แล้วโบ๊ทก็หางานด้วยตัวเอง คุยกับเจ้าของบ้านเอง รับงานเองไม่ได้ผ่านบริษัทตัวแทนนายหน้าใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ในส่วนของ Airbnb เนี่ยเจอได้ยังไง ก็เจอใน care.com เหมือนกันก็ติดต่อกับเจ้าของที่เขาหาคนทำงานเข้ามาโบ๊ทก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำ Airbnb อ่ะ ตอนที่เขาส่งข้อความมาเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าโบ๊ทสนใจเนี่ยนัดไปคุยกันเขาเนี่ยไม่ได้เป็นบ้านนะ ไม่ได้เป็นบ้านพักอาศัยแบบทั่ว ๆ ไป แต่เขาทำอพาร์ตเมนต์ให้เช่าโบ๊ทก็โอเคก็ไปคุยนะ พอคุยแล้วเนี่ยก็เป็น Airbnb Airbnb คืออะไรโบ๊ทบอกให้คร่าวๆแล้วกัน ถ้าคุณสนใจอยากรู้แล้วคุณคิดจะทำบ้านคุณหรือห้องที่คุณมีเป็น Airbnb คุณก็ดูรายละเอียดข้อมูลเอานะ Airbnb ก็คือ มีห้องให้เช่าเป็นรายวันเหมือนโรงแรมนี่แหละ แต่ว่าจะมีของทุกสิ่งอย่างเหมือนเป็นบ้านไง โรงแรมเนี่ย ทั่วๆไปอ่ะจะไม่มีครัวไม่มีจานไม่มีช้อนไม่มีอะไรที่แบบเหมือนในบ้านไง ยกเว้นบางที่เขาอาจจะทำให้ก็นั้นก็แล้วไป ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น คอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์อ่ะถึงจะมีพวกข้าวของให้นะ แต่ Airbnb เนี่ยหลักๆเลยธุรกิจเนี้ยเขาจะจัดขึ้นเพื่อเจ้าของบ้านแบ่งห้องให้เช่า อันนี้คือหลักๆนะ แต่ก็จะมีคนที่เป็นเหมือนกับคนที่โบ๊ทไปทำให้เขาเนี่ยเขาไม่ได้ทำห้องที่ในบ้านเขาบ้านเขาเขาก็อยู่อีกที่หนึ่งเขาทำลักษณะว่าเขามีอพาร์ตเมนต์แล้วเขาก็ทำอพาร์ตเมนต์ให้ดูสวยงามแล้วเขาก็ปล่อยให้เช่าโบ๊ทก็ไปทำความสะอาดนี่แหละโบ๊ทเริ่มตั้งแต่เขามีแค่2ห้องจนทุกวันเนี้ย เขามีอยู่ทั้งหมดอะ8ห้องโบ๊ทเรียกเป็น unit แล้วกันเรียกตามเขาเพราะว่า ห้องที่โบ๊ททำเนี่ยมีทั้งแบบ ห้องนอนเดียวกับ2ห้องนอนไงเพราะฉะนั้นถ้าเรียกเป็นห้องเงี้ยบางวันโบ๊ทได้ไปทำห้องใหญ่อะ unit ใหญ่มี2ห้องนอนอย่างเงี้ยโบ๊ทก็เลยเรียกเป็น unit ตามเขาอะนะแล้วบริเวณที่โบ๊ททำเนี่ยก็ไม่ได้ไปไกลกันมากเพราะบางวันน่ะโบ๊ทต้องทำทั้งหมด3จุดเลย3ตึกมีตึก1ตึกแล้วก็มีตึกอื่นอีก2ตึกซึ่งอยู่ในบริเวณละแวกนั้นแหละมันขับรถวนถึงกันได้แต่มันไม่อยู่ที่เดียวกันไง โบ๊ทก็จะต้องขนข้าวของใส่รถมินิคูเปอร์ของโบ๊ทเนี่ยแหละล้นเลยทั้ง ไม้ถูพื้นทั้งน้ำยาทำความสะอาดทั้งเครื่องดูดฝุ่นทั้งผ้าปูที่นอนปลอกหมอนทุกสิ่งสรรก็เอาไปน้ำเนิ้มอะไรอย่างงี้ แล้วโบ๊ทก็หิ้วปูเรงปูเรงก็ต้องขึ้นบันไดลงบันไดเหนื่อย แต่ มีความอิสระไงมีความอิสระเพราะว่า สิ่งที่โบ๊ททำอยู่เนี่ยโบ๊ทไม่ได้เป็นลูกจ้างใครโบ๊ทไม่ได้เป็นลูกจ้างของเจ้าของตึกโบ๊ทอะ ไปทำงานให้เขา แล้วพอทำงานเสร็จก็คิดชั่วโมงกันมาโบ๊ทได้ชั่วโมงละ20เหรียญนะคะซึ่งในที่ผ่านมาเมื่อก่อนที่ไปทำงานตามบ้านคนอะ ได้เต็มที่ก็15เหรียญ15เหรียญนี่คือได้ตอนหลังที่โบ๊ทมีประสบการณ์แล้วโบ๊ทเรียกเขาเองว่าโบ๊ทเรียกที่15เหรียญแล้วลูกค้าเขาก็ไม่ต่อแต่ก่อนหน้านั้นอะโบ๊ทได้อยู่ที่10เหรียญ12เหรียญ13เหรียญนะแต่ที่นี่เนี่ยโบ๊ทเริ่มที่20เหรียญแล้ว โบ๊ทก็มาดูข้อมูลว่า Airbnb เนี่ย เขามีเป็นลักษณะบริษัทที่รับทำ Airbnb โดยเฉพาะ เขาก็จะเป็นลักษณะที่มีพนักงานในบริษัทแล้วก็มีพวกเจ้าของที่ทำ Airbnb ติดต่อมาแล้วก็ส่งพนักงานวนเวียนไปอันนี้ที่โป๊ดเดาจากวิดีโอที่โอ๊ตดูนะแล้วบริษัทเหล่านั้นก็จะส่งพนักงานไปพร้อมกับ เอาพวกอุปกรณ์ทุกสิ่งมันลงน้ำยาเครื่องดูดฝุ่นไม้กวาดหรืออะไรแล้วแต่เนี่ย ไปด้วยแต่สำหรับป้าโอ๊ตโอ๊ตขายแรงอย่างเดียวนะคะทุกสิ่งอย่างเนี่ยตั้งแต่ที่โบ๊ททำบ้านคนแล้วโบ๊ทจะคุยกันว่าฉันขายแรงอย่างเดียวนะฉันไม่เอาข้าวของไปนะฉันใช้ของเธอนะคือถ้าเธอไม่มีฉันไม่ทำไง อันนี้คือ งานที่โบ๊ททำไงโบ๊ทเป็นมนุษย์ที่ตั้งแต่เมืองไทยแล้วอะ โบ๊ทรักการทำงานอิสระด้วยตัวเองโบ๊ทไม่ ไม่ชอบการทำงานแบบมีขั้นตอนบริษัท ในบริษัทจะมีผู้จัดการแล้วผู้จัดการอีกผู้จัดการเล่าอะไรอย่างนี้แล้วก็รับคำสั่งเงี้ยโป๊ดไม่ชอบ ตอนอยู่ไทยอ่ะโป๊ดเปลี่ยนงานเยอะเพราะด้วยเหตุนี้ไปฟังเอาแล้วกันนะเพราะว่าถ้าเล่าเดี๋ยวจะยาวเพราะโป๊ดเคยทำวิดีโอเล่าไว้แล้วชั่วโมงกว่าคุณไปฟังแล้วกันว่าโป๊ดทำงานที่ไทยเป็นอะไรยังไงบ้างอะนะพอมาที่นี่เนี่ยโป๊ดก็ตั้งใจแล้วว่าโป๊ดจะทำงานที่ใช้แรงงานมากกว่าใช้สมองแล้วก็ให้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเล็กน้อยแล้วก็ทำงานอะไรที่ ไม่ ต้องอยู่เต็มเวลา ก็เลย เลือกทำความสะอาดถามว่างานอื่นเคยทำไหมที่เป็นของตัวเองเคยคืองานถ่ายรูปรับจ้างถ่ายรูป ก็มีรับเป็นจ็อบเล็กจ็อบน้อยส่วนใหญ่เพื่อนคนไทยที่เขารู้ๆเนี่ยเขาก็จะติดต่อให้ไปนะแต่โป๊ไม่ได้ทำเป็นอาชีพหลักเพราะว่าโป๊ไม่ได้หนึ่งไม่ได้หาลูกค้าไม่ได้ไปประกาศทำเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่า มันต้องมีการลงทุนหลายอย่างแล้ว โป๊อะไม่อยากลงทุนเพราะโปรดไม่มีแล้วอีกคนที่ลงทุนเงี้ยโป๊ก็คิดไปว่าถ้ามันทำแล้วมันไม่ได้ทุนคืนเงี้ยเขาก็เสียเงินเปล่าๆโป๊ก็เลยอยู่นิ่งๆเฉยๆอ่ะเพราะด้วยจุดประสงค์หลักๆอ่ะระหว่างโป๊กับมิสเตอร์อ่ะ จะคิดถึงแต่เรื่องไปวัคเคชั่นค่ะไปเที่ยวนะโป๊ก็เลยทำเท่าที่ทำอยู่เนี่ยดีแล้วเพราะหนึ่งโป๊ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบไง แล้วถ้าใครบอกว่าเอ้ยแล้วถ้าเกิด ไม่มีมิเตอร์แล้วโบ๊ททำไงไม่มีมิเตอร์แล้วโบ๊ทก็เก็บเงินเอาไว้ก้อนหนึ่งเผื่อโบ๊ทไปแจกเงินเขาไม่ได้โบ๊ทมีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านแล้วไปถึงบ้านแล้วก็ มีน้องมีหลานก็เดี๋ยวไปขออาศัยเขาทำงานแลกข้าวแลกที่นอน <laughs> น่าสงสารว่ะ <laughs> นะ ไอ้ตรงนั้นค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยป้าโอ๊ตก็พยายามทำงานแล้วก็เก็บเงินให้มีเงินของตัวเองนิดนึงอย่างน้อยเมื่อถึงวันที่โบต้องเดินทางกลับไทยเนี่ยโบก็มีเงินเพื่อจะเอาไปทำอะไรที่บ้านเล็กๆน้อยๆเพราะ กลับไปแล้วก็คงไม่อยากทำอะไรแล้วจริงๆเพราะมันเหนื่อยแล้วอะอายุก็ไม่ได้น้อยอะถึงวันนั้นแล้วอะเราก็คงทำอะไรได้ไม่มากอะนะไม่คิดเยอะไม่ทะเยอทะยานแล้วอะเดี๋ยวก็ตายแต่ใครๆที่เขาทะเยอทะยานคิดเยอะอันนั้นก็แล้วไปนะเพราะว่าบดมาถึงตรงนี้แล้วบดมองตัวเองว่าบดพอกับสิ่งที่บดมีแล้วไงมาคุยเรื่องงานต่อนะคะแล้วในแต่ละวันบดทำอะไรบ้างในแต่ละวันเนี่ย ก็เข้าไปห้องก็เดินสำรวจเลยอ่ะมีจานต้องล้างไหมมีจานต้องเช็ดไหมคืออยู่ที่ว่า คนที่เขามาพักอ่ะเขาล้างให้แล้วหรือเปล่าหรือบางคนไม่ได้ล้างเลยหรือบางคนอาจจะใส่ในเครื่องล้างจานไว้ก็เราก็ทำเอาไปเก็บทำเช็ดให้แห้งแล้วก็เอาไปเก็บในตู้หรือเขาล้างคว่ำเอาไว้ให้พวกก็จับเช็ดเก็บในตู้แล้วก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอนปลอกหมอนทุกสิ่งอย่างเช็ดห้องน้ำความสะอาดห้องน้ำเปลี่ยนผ้าขนหนู แล้วก็ทำพื้นปัดฝุ่นเช็ดหัวเตียงทุกสิ่งสรรให้ดูเรียบร้อยพร้อมที่จะรับลูกค้าใหม่นะคะใครที่สนใจอยากดูรายละเอียด ยิบย่อยไปดูในวิดีโอที่โบ๊ทเคยทำความสะอาดห้อง Airbnb โบ๊ทจะมีเป็น episode เป็น EP ตั้งแต่1ถึงป่านนี้60กว่าแล้วล่ะก็มีทัวร์ห้องบ้างอะนะไปดูได้นะคะแล้วยังไง ถ้า เกิดว่ามีธุระปะปัง ก็ไปได้ก็แจ้งเขาเพราะว่าเราไม่ได้เป็นลูกจ้างเขาไงเราก็แจ้งเขาว่าวันนี้นะไอต้องมีนัดไปหาหมอหรือวันนี้ไอมาไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จัดการเองเมื่อก่อนเนี้ยเขาก็ไม่มีคนทำหรอกเพราะเขาหาคนที่มาทำยากมากก็มีโบ๊ทนี่แหละอยู่กับเขานานๆเคยมีคนมาทำอยู่2คนก็อยู่แป๊บๆแล้วก็หาย ก็มีโบ๊ทนี่แหละอยู่นานมากเพราะว่าโบ๊ทชอบงานนี้อ่ะไม่จุกจิกด้วยไม่ต้องซักผ้าด้วยไงถ้าทำบ้านคนต้องซักเสื้อผ้าด้วยไงทุกวันนี้เนี่ยก็สบายขึ้นเพราะว่ามีพนักงานที่ทำเป็นช่างกับเขาอยู่เป็น maintenance เนี่ย มารับจ็อบทำความสะอาดหลังเลิกงานแล้วก็ช่วงไหนที่เป็นช่วง ลูกค้าเข้าพร้อมกัน ทุกห้องเลยแล้วก็ออกพร้อมกันทุกห้องเลยอย่างเงี้ยปก็ทำไม่ไหวเขาก็ให้พนักงานที่เป็นช่างน่ะช่วย ก็ดีหน่อยทีนี้ถ้าเกิดปดไม่อยู่ปดไปวาเคชั่นหลายวันหรือปดอยากจะหยุดหรืออะไรเขาก็มีคนทำแต่เมื่อก่อนเนี้ยเขาทำของเขาเองไงเจ้าของอ่ะเขาก็จะเป็นลักษณะห้องเก่าแล้วก็เอามาตกแต่งทำใหม่นะคุณไปดูได้ห้องสวยงามนะการรับเงินของโบ๊ทก็รับผ่าน GPay รับผ่าน GPay แล้วผ่านออนไลน์ทำเสร็จโบ๊ทก็ส่งข้อความบอกเขาว่าโอนเริ่มทำกี่โมงถึงกี่โมงแล้วเขาก็โอนเงินเข้ามา แล้วทุกครั้งเนี่ย ที่โบ๊ทไปทำงานนะ เขาคนที่จ้างโบ๊ทเขาก็พอใจแหละเพราะว่าโบ๊ทเป็นคนที่ไม่รอรับคำสั่งไม่ต้องถามก่อนคือโบ๊ทจะคิดของโบ๊ทเองดูเองเหมือนบ้านตัวเองไง อะไรที่มันควรจะซื้ออะไรที่มัน ไม่น่าจะเอาไปใส่ในห้องอะไรที่มันดูแล้วมันไม่ดีหรือดีโบ๊ทจะบอกเขาทุกสิ่งอย่างแล้วให้เขาตัดสินใจเอาเองไงว่าเขาจะทำยังไงเพราะเขาเป็นเจ้าของแต่โบ๊ทอะสอดส่องดูแลให้เขาไงตรงไหนพังตรงไหนหลุดตรงไหนไม่ดีหรือมันมีอะไรเกินมาแล้วข้าวของหลายๆอย่างนะถ้าลูกค้าลืมมาไว้เนี่ยแจ้งลูกค้าไปแล้วลูกค้าไม่มาเอาเงี้ยโป๊ก็เอากลับบ้านอาหารอะไรอย่างงี้ก็มีทิ้งบ้างเอากลับบ้างเพราะหลายๆอย่างเราก็ไม่กินเพราะตอนนี้มีพนักงานที่เป็นช่างเขามาทำโป๊ก็เรียกเขามาเอาไปบ้างอาหารเขานี่แบบกินได้เป็นปีเลยอะเพราะว่าลูกค้ามาอยู่อะหลายๆคนมาอยู่นานคือเป็นห้องเช่ารายวันก็จริงแต่ลูกค้าสามารถที่จะอยู่ได้เป็นเดือนไง ก็แล้วแต่เขาอ่ะเขาก็ตกลงกับทางเจ้าของเองไงเวลาทำงานเนี่ยนะ โป๊ตก็จะทำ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 โป๊ตไม่ได้แบบว่า จะอู้งานโบไม่ใช่คนนิสัยแบบนั้นเป็นคนที่ขยันขันแข็ง <laughs> คือโบก็จะก้มหน้าก้มตาทำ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 ให้เสร็จภายในเวลาที่ สมควรอันพอเหมาะพอเจาะไม่ใช่ว่าเอ้ยเราอยากได้ชั่วโมงเยอะๆเราก็ทำไประเหยลอยชายพอที่นี่อ่ะ เขาให้อิสระเราในการทำเต็มที่ไงว่าเราจะทำแค่ไหนเขาก็ให้จ่ายตามที่เราส่งเสนอ เวลาไปนั่นแหละ เราก็ ซื่อสัตย์นะเพราะเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนดี <laughs> แล้วสวัสดิการอื่นๆไม่มีนะเป็นสวัสดิการของสามีเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปโบทไม่ได้เป็นลูกจ้างเขาไง โบทเป็นตัวเองเป็นเหมือนกับเราเอาแรงไปขายนี่แหละ แต่ไม่มีสวัสดิการอะไรวันไหนมีงานก็ไปทำวันไหนไม่มีงานก็อยู่บ้านเนี่ยแหละนะ ก็พอจะเก็บเงินได้นะส่วนใครที่อยากจะทำแล้ว อยากจะผ่านบริษัท อันนั้นคุณก็ต้องไปหาข้อมูลว่าเป็นยังไงแต่เคยฟัง บางคนมาเล่าให้ฟังเขาจะมีการหักเปอร์เซ็นต์ค่าแรงเราไปเหมือนกันนะแต่ของโบไม่มีหักโบรับหัวเต็มที่เลยข้าวของอะไรโบก็ไม่ต้องเตรียมไม่ต้องซื้ออ่ะโบก็คอยเช็คคอยดูอะไรมันหมดอะไรมันขาดโบก็แจ้งเขาไปส่วนใหญ่อ่ะจะติดต่อกันทางข้อความทางโทรศัพท์คุยกันน้อยมากเพราะว่าดูข้อความมันง่ายดีมีหลักฐานไงบางทีเราคุยกันแล้วเราลืมไงตารางการทำงานแรกๆเนี่ยมีแค่2ห้องเขาก็จะส่งข้อความมาบอกว่าวันนี้มีห้องนั้นวันนี้ห้องนี้พอขยับขยายห้องมากขึ้นส่งข้อความก็ไม่ไหวแล้วเขาก็จะใช้เป็นแอป ตาราง แล้วเขาก็ส่งลิงก์มาให้บ๊อบก็สามารถเช็คได้ว่าวันไหนมีห้องไหนออกห้องไหนเข้าก็ดูตามตารางอ้างอิงแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยมีหลักฐานไงเพราะว่าถ้าเรา อาจจะไม่ได้ทำทั้งหมดเขาก็จะเอามาให้เราดูได้เป็นหลักฐานว่าเนี่ยมันมีที่ตารางทำไมยูไม่ทำจริงๆไม่เคยมีปรากฏนะมีแต่ ลูกค้ายกเลิกพอลูกค้ายกเลิกแล้วเนี่ย ในตารางมันไม่แจ้งขึ้นมาโป๊ดก็ไม่รู้ไงเขาก็ส่งข้อความมาถามไงอย่างเมื่อเร็วๆเนี้ยลูกค้ายกเลิกแล้วโป๊ดไม่รู้เพราะในตารางมันไม่แสดงโป๊ดก็ไม่ได้ทำเขาก็ถามตอน 2 ทุ่ม โป๊ดก็บอกเขาแล้วก็ส่งภาพไปให้เขาดูว่าเอ้ยก็มันไม่มีแจ้งมาไงไอ้ก็ไม่รู้ไงเขาก็เลยให้ช่างพอดีช่างอยู่ใกล้ บ้านกับตึกที่ต้องทำอ่ะอยู่ใกล้กันเขาก็ไปจัดการให้เพราะมีลูกค้าเข้าพอดีไงตอน 2 ทุ่มอ่ะเนี่ยก็ไม่ใช่ความผิดของเราไงพอสิ้นปีใหม่คริสต์มาสเงี้ยพวกก็ไม่คิดว่าเขาจะให้เงินพิเศษนะเขาให้พวกก็เอาหมดอะแล้วบางครั้งอะไปทำเขาก็ให้พิเศษก็เอาแต่ถ้าวันไหนที่โป๊ทำแล้วเขาให้ขาดชั่วโมงอะโป๊ก็ไม่หยวนนะเพราะว่าโป๊ทำงานแลกเงินน้อยนิดมากเลยนะถ้าเทียบกับธุรกิจของเขาอะธุรกิจป้าโอ๊ตอะมันเล็กธุรกิจของเขาอะเขาได้ลูกค้าเข้า เยอะตลอดเลยเต็มตลอดโควิดมานี่นะโป๊ตก็ไม่มีวันหยุดนะคือก็ทำปกติวันไหนมีลูกค้าเข้าก็ไปทำอ่ะจริงๆแล้ววันคริสต์มาสวันเทศกาลอะไรอ่ะก็ไม่ได้หยุดปกตินะเพียงแต่ว่าถ้าเราต้องหยุดถ้าเราต้องไปนั่นนี่กับมิเตอร์อย่างเงี้ยก็แจ้งเขาหยุดไปแต่ถ้าเราไม่ได้ไปไหนอ่ะถ้ามีคนมาพักอ่ะเราก็ต้องไปทำนะคะคุยง่ายคุยง่ายนะในเรื่องของค่าเดินทางค่าอะไรต่างๆคือโป๊ตคุยกับเขาตั้งแต่แรกแล้วไงโป๊ตก็บอกเขาไปว่าโป๊ตเคยทำอยู่เท่านี้นะแต่มันเดินทางมาที่เนี่ยมันก็ไกลจากระยะทางที่เคยทำนิดนึงนะเขาก็เป็นคนเสนอเองว่างั้นเริ่มที่20ละกันก็ทำมาจะ3ปีแล้วเนี่ยก็อยู่ที่20ก็ต่อไปอาจจะขึ้นเพราะว่าไปดูใน Airbnb อ่ะที่เป็นบริษัทรับทำอ่ะเขาสตาร์ทที่25สามารถที่จะทำได้ไปถึงราคา40เลยอ่ะ40 45 50อย่างนี้เลยแต่นั้นเขาเป็นบริษัทคือเขาต้องมีส่วนแบ่งกันหลากหลายอะนะโป๊ก็อยู่งดไปเรื่อยๆอะนะก็ถ้า ทำไป สัก10ปีไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ <laughs> เขาบอกอยู่ทำไปเหอะทำไปถึง99ปีเลย <laughs> ก็ทำไปเรื่อยๆอะนะมันเหนื่อยเหนื่อยแรงอะแต่พอมันจบแล้วมันก็เสร็จอะแล้วก็พอจะมีเงินเก็บ สะสมให้ตัวเองได้บ้างนะใครที่มองหางานอยู่นะ ไม่ว่าคุณจะมีวุฒิการศึกษาอะไรอ่ะคุณอยากทำแรงงานแบบนี้คุณไม่ต้องกังวลมากหรอกเรื่องวุฒิอ่ะทำได้หมดแหละถ้าคุณทำได้อ่ะมันเหนื่อยแต่มันจบ แต่ใครที่บอกว่าไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากขายแรงอันนั้นก็ไปหางานที่ใช้สมองทำไม่ต้องไปขายแรงเหมือนโบ๊ท หนักๆก็ได้แล้วแต่ชอบนะแต่อย่างโบ๊ทอ่ะโบ๊ทไม่อยากทำงานใช้สมองแล้วตอนนี้อ่ะถ้าคิดไปอ่ะอายุเกือบ50อ่ะแก่ไหมไม่แก่หรอกนะแต่ว่า ทำไมถึงไม่หางานอื่นทำอ่ะ ไม่อยากทำแล้วไงที่ทำอยู่ก็ดีอยู่แล้วนะเพราะอย่างที่บอกไปไงไม่ได้มีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบการเงินด้วยตัวเองมันก็ได้อะทำเก็บเงินอย่างเดียวนะคะ อื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะมีเท่านี้แหละนะคะใครที่สนใจอยากจะดูภาพอยากจะดูวิดีโอที่ทำแต่ละห้องเป็นอะไรยังไงก็ไปดูที่ซีรีส์ทำงานได้นะคะอันนี้ก็เป็น เนื้อหาโดยรวมเกี่ยวกับว่าโป๊ทำความสะอาดห้อง Airbnb เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงแบบไหนนะตามนี้ที่บอกไปทั้งหมดทั้งมวลนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะใครที่ กำลังหางานอยู่ก็ขอให้ได้งานในเร็ววันนะคะไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ